วันนี้เนี่ยค่ะที่จะมาพูดเรื่อง การช่วยชีวิตนะคะ คือก่อนอื่นเลยเนี่ยผมบอกว่าเจอกันทั้งหมดที่กู้ชีพนเรนทรทุกคนทำงาน กับมูลนิธิร่วมกตัญญูด้วยเป็นอาสานะคะ
เราเจอผู้บาดเจ็บนะครับ วิธีการตรวจร่างกายง่าย ๆ ก็คือถาม นะครับ ถามเขาว่าเจ็บตรงไหนไหมยังรู้สึกตัวไหม
จะจำลองนะครับ สมมติผมเป็นผู้ประสบเหตุมาพบกับเหตุตรงด้านนี้นะครับ คุณครับคุณครับเป็นอะไรครับ
ชนครับพี่
เจ็บตรงไหนครับ
ขาขาขาขวา
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะโทรเรียกศูนย์นเรนทร
ครับพี่ครับ
ฮัลโหลศูนย์นเรนทรหรือเปล่าครับ ตอนนี้นะครับพอดีผมขับรถผ่านมานะครับแล้วเจอคนโดนรถชนอยู่ข้างถนนนะครับ
ที่ได้เหตุที่ไหนครับ
ที่เกิดเหตุบริเวณถนนเส้นปู่เจ้านะครับเส้นปู่เจ้ามุ่งหน้าไปทางแพครับ
ผมโดนมอไซค์ชนครับพี่ชนกัน
เเขาบอกเขาโดนมอเตอร์ไซค์ชนครับพี่
มีบาดแผลตรงไหนบ้างครับผม
ตอนนี้ที่เห็นก็คือมีขาครับเหมือนเหมือนขาจะหักนะครับเหมือนขาจะหัก
ครับผม เอ่อตอนนี้ช่วยเหลืออะไรไปบ้างเอ่ย
ตอนนี้คือตัวผมไม่มีอุปกรณ์เลยครับตอนนี้ไม่มีอุปกรณ์เลยเลยคือได้ได้แค่ดูให้อย่างเดียวครับผมทำไม่เป็นครับพี่
โอเคครับก็ถ้าคนเอ่อคนที่โทรมาแจ้งตอบลักษณะนี้นะครับทางศูนย์สั่งการหรือศูนย์รับแจ้งเหตุก็ตามจะแนะนำ นะครับวิธีการปฐมพยาบาลในเบื้องต้น
ตอนนี้อยากจะเข้าเรื่องที่สำคัญมากก็คือการช่วยฟื้นคืนชีพนะคะ วิธีการทำคร่าวๆนะคะ ต้องดูตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งคือ ระหว่างราวนมทั้งสองข้างนะคะ วางสันมือลงไปนะคะ แล้วก็แขนตึง แล้วก็กด ให้หน้าอกโยบลงไปประมาณสองนิ้ว จริงๆแล้วเรามีเวลาน้อยมาก เวลาที่เราเทรนการทำ ซี พี อาร์ นะคะ ใช้เวลาหลายชั่วโมง แล้วก็คุณต้องควรจะมาลองกับหุ่นเองด้วยจะได้รู้สึกว่ามันแข็งมันอะไรขึ้น รู้จะได้รู้สึกแล้วก็วางมือที่ถูกตำแหน่งนะคะ ทีนี้ความเร็วก็คือประมาณให้เกินหนึ่งร้อยครั้งต่อนาที ซึ่ง ต้องทำตามจังหวะเพลงเนี่ยจะเข้าใจว่ามันเร็วขนาดไหน
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวซึมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าเอาวเลย สุขทุกข์ยังเคยรักและเป็น ช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวสงสารยิ้มสู้มันเป็นไร
เอ่ออันนึงที่ที่ต้องระวังนิดนึงนะคะ อย่างประเมินสถานการณ์เนี่ยค่ะถ้าจะวิ่งเข้าไปปั๊มหัวใจสมมุติเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วกระจกแตกกระจายเต็มไปหมดเนี่ยคุณต้องดูนิดนึงนะคะว่าเราจะวิ่งเข้าไปแล้วคุกเข่าได้หรือเปล่าก็หวังว่าวันนี้เนี่ยเอ่ออย่างน้อยสงกรานต์ก็อย่าประมาทนะคะเพราะเรา คงไม่อยากจะให้ถึงกับต้องเอ่อมีการปั๊มหัวใจเกิดขึ้น แล้วก็เอ่อ คงต่อไปนี้เนี่ยคงไม่มีใครยืนงงทำอะไรไม่ถูกนะคะเข้าไปเข้าไปทำเลย ถูกถูกผิดผิดไม่มั่นใจยังไงไปทำเถอะเพราะว่าถ้ายืนอยู่เฉยๆเขาเขาเขามีสิทธิ์ตายได้นะคะ